โอ้
นี่นี่นี่
นั่นโอ้งามครับ ขาวๆเลยครับ
งามครับนี่นี่
นั่น ปาดงามแท้ นั่นข้างๆกันกับแม่นี่น่ะ
ดอกน้อยวะ
โอ้ดอกน้อย โอ้อยู่เป็นจุ่มมันสิใครแน่
เออได้เป็นกำเลย
พอมีกำลังใจอยู่นั่นดิ
ดอกน้อยมัน
เออมองไปทางเห็นหง มองบ่เห็นหยัง
อุ้ย
นั่นคุณนา อยู่ตรงนี้เลยครับ
ดี
ปาด
โอ้โหโทษ ดอกน้อยแท้
กำหน่อย
อู้นั่นปาดอู้สอง
นี่ดินี่ โอ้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 
ปาดงามแท้
ได้หลายดอกเลยจุ่ม
นั่นมันอยู่เป็นจุ่ม
เป็นกำเลย
มันออกมันออกได้ไง
ปาดปาด
นั่นดินั่นดิ
นี่ดิ นี่
นี่อันหนึ่ง
ปาด
ครับอยู่เป็นจุ่มใหญ่เลย
จ้าสวัสดีจ้าพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะเด้อมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้พ้อกัน
<laughs>
มาเก็บเห็ดเผาะครับ ไหนๆ
ไข่น้อย
อันเด็กเอื้อยเพิ่นได้แล้วครับ
แน่เพิ่นเห็นแล้วเด้นั่น มานำกันหลายเด้มื้อนี้ เด้อเป็นกำลังใจยายคนเด้อมื้อนี้เก็บเห็ดเผาะ
มาเก็บอยู่สกลครับ ของผมได้มา <laughs> ของผมได้ครับ
ได้ดอกหนึงนี่
นี่จะพ้นได้แล้วครับดอกหนึ่ง
<laughs> หมาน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 
จะพ้นมาโอ้นานได้สองแล้ว
สองละเด้ อ
เคลียร์น้ำหมองเก่าเพิ่นครับ มาเบิ่งน้ำแม่แพนด้าครับ
ไปสองสาม
เห็นจักดอกแล้วบ่
ได้ยินอยู่
โอ้ดอกใหญ่อยู่
ที่ดีได้เนี่ยนั่งเจ็บอยู่ แล้วสะอ่อน
มาหากินต่างถิ่นครับมื้อนี้ พี่น้องไทบ้านเพิ่นก็มานำหลายคน บรรยากาศโอ้ยยายคนอยู่เปียกพุ่น
นี่ก็ไปสิเอาแต่ดอกมันก็ไป
เอาแต่ดอกมันโผล่เนาะ เดี๋ยวครับ ดอกนึง อู้ นี่หน่อยเลยครับ นี่ บักใหญ่เลย นี่ ได้แล้วนะติว พ่อมองเคลียร์แล้ว <laughs> นี่โอ้หมองนี้ยังหลาย เป็นไข่เป็นไข่เลยครับนี่ มองเดียวครับสายตาได้เลย
ไปเบิ่งได้จักดอก
3-4 ดอก
นั่น บักไงเลย นี่อีกดอกหนึ่ง
ขอเบิ่งในอยเด้อเฮ็ดมันอยู่จังได
<laughs> ช่วงสี่แล้ว
สี่ละ
ดีครับ แต่แม่ ใส่น้ำยายใส่
ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> ดี มันอยู่สี่เลยครับ นี่ดีนี่ดี นี่ ขาวๆเลยครับ หลายดอกก็ได้แม่มองนี่
เจ้าโคตรโป๊กไปทั้งคืนนี่เฮ็ด
อุ้ยนี่ดิ อิหยังขาวๆ นั่นดิ นั่นดิพุ่นน่ะป๊อด มึงเนี่ยติว
สามดอก
นี่
สามดอกสามดอก
นั่นสี่ดอกพุ่นน่ะ นั่น
ห้าดอก
เดี๋ยวว่าคือเจ้าเอาหมู่ว่ามันโผล่อยู่เดียวนี่เนาะ คือเจ้า
นั่นดิแม่นั่นนั่น อีกข้างหนึ่งแม่
เรื่องอย่างข้างไหน
นั่นอีกหนึ่งนั่นนั่น เด็กกำหนึ่งอยู่
พอก็เกิดเนาะ
บ่มันสิซุ่มอยู่ในดินนะนี่
ซุ่มหัวกระไงในดิน
ซุ่มก็คือได้ไง
แม่อู้สอง นี่ครับ มึงเนี่ยพ่อมึงเนี่ย มึงเนี่ย งามครับ
ดอกใหญ่คัก อืม
อู้สามเลยติว
มาด
สาม สี่
อ่า
ว้าว เนี่ย
ดอกงามเนี่ย ดอกใหญ่คัก
อยู่ข้าง
มันอยู่เป็น มันอยู่เป็น
คันเห็นก็เห็นเป็นจุ่มนี่เด้พวกเนี่ย
อืม
สี่ดอกครับ
โอ้ย
อ้าวนั่นนั่น โอ้
นี่นี่
นั่น งามครับขาวๆเลยครับ
งามคักนี่นี่
นั่น ปาดงามแท้ นั่นข้างๆกันกับแม่นี่น่ะ
ดอกน้อยวะ
โอ้ดอกน้อย โอ้อยู่เป็นจุ่มมันสิใครเนี่ย
เออได้เป็นกำ
พอมีกำลังใจอยู่นั่นดิ
ดอกน้อยมัน
มองบ่เห็นหยัง
อุ้ย
นั่นคุณน่า นี่เลยครับ
เด้
ปาด
ดอกน้อยแท้
ตั้งหน่อย
อู้นั่นปาดอู้สอง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ปาดงามแท้
ได้หลายดอกได้จุ่ม
นั่นมันอยู่เป็นจุ่ม
เป็นกำเลย
มันออกมันออกเป็นไง
ปาด
นั่นดินั่นดิ
นี่ดิ
นี่อันหนึ่ง
ป๊าด
ครับอยู่เป็นจุ่มบักใหญ่เลย
ย้ายไปใส่ล่ะ
จากละยางมาสิ
แล้วคือบ่ หมู่นี้บ่นะคือเจ้าว่านั้นในเคลียร์มันละออกน้ำก้นเนาะ
มองเพิ่นพันอะไรเนี่ยนี่แม่นนี่นะ
อืม เนี่ยป๊าดหมู่เดียว
คุณครับได้กำหนึ่งเลย
อืม
เดี๋ยวสิเคลียร์ซะก่อนครับ
โอ้ย
นี่ เอางามแท้ นี่เด้อนี่มองนี่ <laughs> อุ้มนี่มันมีบ่อุ้มนี่ ใส่ในตาเป็นได้เป็นนั้นโอ้ได้ฮอดเห็ดของขม
นี่ นี่
จักดอกนอจุ่มนี่โอ้
อ๋อ
สอง สองครับ
ดอกงามค่ะ
ดอกนี้แห้งใหญ่ครับ คุณนะ โอ้นี่สองครับ นี่นะทิว
โอ้
นี่
ดอกงามค่ะเนาะ
สองครับ โอ้พี่ คางกระตา
สิออกก็เป็นในเงามัน
คางกระตาคางกระตานี่บ่มองผ้าในขวดนี่บ่
เออ
นั่งเรียกกันดู มองนี่บ่
โอ้นี่ก็จะมันเป็นตาย้าน
เงานี่บ่ มันเหลือนมันเงาเพก
อืมอืม
ปาด งามคักตรงนี้ครับ
อืมโอ้ยอ่อนๆ
เห็ดเพาะแรกของปี มันก็เลยตื่นเต้นได้จักหน่อย
แม่น
<laughs> เห็ดเพาะแรก
พอเลย
แต่ว่าก็บ่ได้เก็บมาหลายปีแล้วมันบ่เกิดจังซี่เนาะ
แม่น ปีนี้แล้วมันสิออก
ผู้เฮาต้องเกิดแหละ
อืม
กลับมาอัปเดตนะแม่พันดาครับ ใส่โอ้ แม่แดง
<laughs> ซ้ำๆกันตัวนี้
เออ
มันซ้ำกัน
เอาอยู่ห่มเดียวก็ได้ติว
ใส่ละหุ่มได้ล่ะ
ดิ ห่มเท่านั้น
นี่ยายก็ได้อยู่หุ่มนี่ล่ะ
เกิดเป็นห่มอยู่ เบิ่งน้ำมาติว
มันก็ละห้องแค่แตกกัน
นั่น
เอาอยู่ข้างกันเลยเด้อนะ
นะ
อีหลี
ซ้ำๆกัน
หมู่เดียว
มันหมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกัน
นี่ว่าเถอะ
เอาอีหลี
<laughs> เกิดแต่เป็นเวิร์กเป็นจุ่มน้อยๆ ปาด
นี่ดอกนี่
น้ำซัวออกมาไง <laughs> สะอวนดอกเห็ดเพาะใหญ่ครับ นี่ดอกหนึ่ง
นี่
เกิดใหม่ก็มี
เกิดใหม่ก็มี
นี่ครับ หม่องเดียว <laughs> ก็สะออนเด้ออันนี้
เอาบ่เห็น
มีมาทางพี้บ่ มาบ่ครับ หน้าเพิ่นเห็น มันต้องมีหมู่แท้ละ เห็นเพิ่มอีกแล้วครับ เคลียร์ออกบางอย่างนี่ สองครับ สามกับไข่น้อย นี่ สาม สามไข่ สามไข่ มีหมู่บ่ นะ ไข่น้อย สี่ครับ ได้สี่ครับหม่องนี้ เห็นอีกแล้วครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สามไข่ครับ กำลังเป็นเสื้อขึ้นขาวๆ เต็มเลย นี่ อันนี้ก็น้อยๆ เลยครับ นี่ อีกหนึ่งครับ อัปเดตผลงานในกะต่าครับ ของอีพ่นใส่ เป็นยังไงแม่ ความรู้สึกมาเก็บเห็ด คือบ้านเฮาบ่
มันอยู่ ก็คือบ้านเฮานั่นละ มันถึงบ่ออกหลาย บ่มันนำมันออกหลาย
คือบ่ฮู้จักป่าหมอนออกเนาะ
บ่จักป่าคือเพิ่นเนาะ
บ่คือหม่องบ้านเจ้าของครับ บ้านเจ้าของย่างเล็งใส่เล็งใส่เลย ก็ให้จักหน่อยก่อน หาอวยเมือแล้ว รวมกันสิด้วย บ่ได้พอแกงอยู่บ่ รวมกัน
ก็สิแกงถ้วยน้อยนึงนี่ล่ะ
จั่งไปเบิ่งผลงานแต่ละคน มาอัปเดตนำแม่แพนด้าครับ ได้เพิ่มบ่ โอ้ ไข่ใหญ่เติบ
<laughs> ได้เพิ่ม แต่ว่าได้หน่วยใหญ่
แม่ได้เพิ่มหลายกว่าหมู่พุ่นบ่
ได้มาแต่พุ่น
ถ้าเก็บเห็ดบ้านเฮาพุ่น
แต่ว่าได้หน่วยใหญ่บ่ได้หลายก็ได้
ผลงานเห็ดเผาะมื้อนี้ครับ ได้แล้วก็สิมาล้างครับ ล้างแกง ยายพลว่าสิแกงใส่หวายว่าซั่นครับ ดอกใหญ่อยู่เด้ พอล้างออกก็ขาวงามๆ ครับ ล้างจักสองสามน้ำพู้นล่ะครับ ให้มันขาวๆ ร่อนๆ ขี้ดินออกก่อน กว่าสิได้เด้อครับนี่ <laughs> ขี่รถหาสองป่าสามป่าครับ ไปล่าครับ ไปล่า เพิ่นหาก่อนแล้วเมื่อวาน แล้วก็ตามด้วยเห็ดเผาะลงไปเลยครับ เห็ดเผาะเก็บมาสดๆ ครับ
ที่เห็ดเผาะมื้อนี้เด้นี่ ถ้าอยู่ในเนาะ ได้ซ้ำนี่อยู่
อ๋อ
ถามสด
หัวเริ่มฟดแล้วครับ
มีผักหวานใส่จักหน่อยคือสิแซ่บอยู่
ใส่ผักหวานใส่นี่สิครับ
แกงเห็ดเผาะใหม่ๆ พี่น้องอยากนำบ่น้อ <laughs> แกงเห็ดเผาะใหม่ๆ นี่เนาะ
เห็ดเผาะ เป็นไง แซ่บบ่ ซิมเบิ่งครับ
กล้ายำบ่ละ ฮ้อนปานนี้
<laughs> ซดแต่น้ำมันแหล้ว นัวบ่
นัวอยู่ ตักขึ้นมาพี่น้องส้ม แกงเห็ดเผาะ
เอาผักกาดได้เลยครับ สุกแล้ว สุกแล้วแกงเห็ดเผาะครับ
แล้ว
นี่ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ไปเก็บเห็ดเผาะแล้วก็อยู่ให้กำลังใจนะครับ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า